เป็นการผมไปฉีกทิ้งหมดเลยอะ
อธิบายไปเรื่อยๆค่ะตอนนี้หนูกำลังทำอะไรอยู่
ผมทำให้ เอามาไว้ไว้ว่าจะมาทำ
มองกล้องด้วยตอนนี้หนูกำลังทำอะไรอยู่
พากันเล่นอาชีพกันครับ สอง
หนูกำลังเจียวกระเทียมอยู่
ครับสองใบ
รอกระเทียมเหลืองนะคะ
แต่มันขาดหมดแล้วครับหมดแล้ว
และเดี๋ยวหนูจะใส่อะไรต่อ
ก็ตัดทิ้งตัดทิ้งอ่ะ
อ่า กระเทียมก่อนเดี๋ยวใส่เครื่องปรุง
ใบนี้ใบหนึ่ง
อ่าฝั่งนี้ก็
นี่ใช้คู่หนึ่งอันนี้คู่
จัดการ เด็ดเอาสีเขียวออกไป
ต้องใช้สองคู่อย่างนี้ครับ ถึงจะได้
เหลืองหรือยังคะ อ่าเหลืองแล้วใส่อะไรไป อ่าพูดพูดกับกล้องเลยพูดกับกล้องเลยตอนนี้ใส่อะไรคะ
ไหน
ใส่เลย
เจ็ดเดียว
ไม่ต้องกลัวไม่เป็นไรธรรมดาทำกับข้าวอ่ะอันนั้นซีอิ๊วขาวค่ะหยอดหยอดซีอิ๊วขาวเลยค่ะ เบาไฟค่ะเบาไฟ เบาไฟเบาไฟค่ะเบาไฟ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 ก่อนแล้วกดสีกดสีแดงอ่ะเบาแล้วต่อไปใส่อะไรต่อ เอาอย่ากลัวสิคะกล้องออกมาไม่ไม่สวยต่อไปใส่ถั่วงอกอ่ะ อ่ะทำดีๆทำดีๆอย่าอย่ารีบร้อนอ่ะคนคนให้เข้ากัน
ครับแกงออก แล้วนั่นก็ ไปนี่
พูดเพราะๆด้วยค่ะพูดเพราะๆด้วย
ต่อไปทำไมตัวลายจะได้
ใกล้สุกหรือยัง
คนหนึ่ง
มองกล้องเลยค่ะ ตอนนี้หนูทำอะไรอยู่บอกด้วย
ตัวใบเดียว
ผัดถั่วงอกถั่วงอกทำเองหรือเปล่า สุกหรือยัง อ่าเบาไฟแล้วใช่ไหมคะปิดไฟแล้วใช่ไหมคะอ่าแล้วรอ
น่ากิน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 นะเฮ้ยเดี๋ยวน่ากินนะ น่ากินตะกร้อน่ากินตะกร้อ
อาชีพให้เราได้ด้วย ไหนใครจะทำขายมั่ง มีใครทำขายได้บ้าง โอเค อ่ะขอบคุณมากครับ
ก็เคยท
ที่เหลือถอยห่างๆลูก
ำ
มาเร็วๆไปเลยไป มาซีมาสองคนมา ซีเข้าไปเลย มาอ้อมมาอ้อมหลังมา
เข้าไปไหม
มาช่วยกัน หนูไปยืนฝั่งนู้นก็ได้คอยหยิบใส่ด้วยไป เอาวันนั้นก็ได้ดิ
เราทำเป็นแล้วแล้วแล้วแต่เราจะแปลงทำอะไร ทำเป็นจระเข้ตุ๊กแกจิ้งจกหรืออะไรก็ได้ก็แล้วแต่ อ่า แล้วแต่เราจะปั้น
เราอยากเอาชิ้นใหญ่
แล้วสูตรนี่อร่อยนะ อร่อยกว่าที่ลานกระบือ นาวัดอีก แต่ที่ลานกระบือผมสอนไปประมาณสี่ห้าร้อยคนเนี่ย
อืม
ลานกระบือเนี่ย ทั้งหมดที่สอนเนี่ยประมาณเจ็ดแปดพันคนนะ
ถ้าขายอะไรกี่บาท
ตักได้แล้ว
ตักตักอีก
ไม่ทันนะ
เธอบอกว่ารักนั้นกินไม่ได้ เธอไม่เข้าใจ ยามรักไม่กินก็อิ่ม ลองทบทวนดู สัมผัส